ก็กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับแล้วก็กราบสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกช่องนายช่างจนทุกคนด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับนายช่างจนก็จะมาพูดถึงนะครับวิธีนะครับตั้งค่าการแสดงข้อความบนหน้าจอล็อคนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่ประสบปัญหานี้อยู่นะครับก็คือว่านะครับเมื่อไหร่ที่มีการล็อกหน้าจอนะครับเมื่อเราล็อกหน้าจอหรือเราไม่ได้ใช้โทรศัพท์มือถือนะครับมือถือจะล็อกหน้าจออัตโนมัตินะครับตามแต่ที่เพื่อนๆตั้งไว้ว่าเป็นห้าวิสิบวิยี่สิบวิหนึ่งนาทีนะครับหรือเราอาจจะกดปุ่มปิดเปิดครั้งหนึ่งเพื่อล็อกหน้าจอเพื่อวางไว้นั่นเองนะครับเมื่อไหร่นะครับที่มีการส่งข้อความอาจจะเป็นแชทไลน์ Facebook หรือเป็น Messenger นะครับเป็น Message นะครับต่างๆนะครับหรือข้อความแจ้งเตือนต่างๆนะครับเราจะได้ยินแค่เสียงตุ้งติ้งตุ้งติ้งตุ้งติ้งแต่เรามาเปิดหน้าจอดูนะครับบนหน้าจอล็อกนะครับเรายังไม่ได้เข้าไปที่เมนูนะครับเรามาเปิดให้หน้าจอสว่างขึ้นมานะครับเราจะไม่เจอข้อความนั้นๆขึ้นมาให้เราดูนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่รู้แล้วก็ขอประทานอภัยนะครับแต่ถ้าใครที่ยังไม่ได้รู้ก็ลองทำตามคลิปนี้ของนายช่างจนนะครับถ้าเราอยากจะรู้นะครับอยากจะเห็นข้อความขึ้นมาบนหน้าจอล็อกจอล็อกนะครับจอล็อคขึ้นมาบนหน้าจอล็อกนะครับที่เราล็อกหน้าจออยู่เราจะตั้งค่าอย่างไรนะครับทำง่ายๆนะครับให้เพื่อนๆหยิบมือถือของเพื่อนๆขึ้นมานะครับอันดับแรกนะครับเพื่อนๆไปที่การตั้งค่านะครับกดเข้าไปที่การตั้งค่านะครับกดเข้าไปที่การตั้งค่านะครับแล้วเพื่อนๆนะครับมาที่คำว่านะครับการแจ้งเตือนนะครับการแจ้งเตือนตรงนี้นะครับมาที่การแจ้งเตือนนะครับกดเข้าไปที่การแจ้งเตือนนะครับแล้วเพื่อนๆมาดูที่ตรงนี้นะครับการแจ้งเตือนบนหน้าจอล็อกนะครับการแจ้งเตือนบนหน้าจอล็อกนะครับใครที่ขึ้นว่าโปรดอย่าแสดงหรือปิดนะครับให้เพื่อนๆกดเข้าไปนะครับกดเข้าไปเลยนะครับให้มากดที่คำว่าแสดงนะครับให้มากดที่คำว่าแสดงหรือคำว่าเปิดนะครับกดตรงนี้นะครับปุ๊บนะครับแค่นี้นะครับเมื่อไหร่ที่เราล็อกหน้าจอนะครับการแจ้งเตือนต่างๆนะครับจะไม่ได้ยินแค่เสียงอีกต่อไปเราจะสามารถมากดดูได้นะครับแม้ว่ามือถือของเราล็อกอยู่นะครับว่ามีข้อความอะไรบ้างมีใครโทรมาบ้างนะครับหรือมีแอปพลิเคชันไหนขึ้นมาให้เราอัปเดตหรือเปล่านะครับก็คือข้อความแจ้งเตือนนะครับในโทรศัพท์มือถือของเราทุกอย่างนะครับจะขึ้นมาให้เราเห็นได้นั่นเองนะครับแม้ว่าเรายังไม่ปลดล็อกหน้าจอนั่นเองนะครับก็คลิปนี้นะครับนายจนก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับถ้าใครมีปัญหานี้อยู่นะครับก็ลองทำตามคลิปนี้ของนายช่างจนได้เลยนะครับก็ สำหรับคลิปนี้นะครับนายช่างจนก็ขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้ช่องนายช่างจนด้วยนะครับ คลิปต่อไปนะครับนายช่างจนจะมีเทคนิคอะไรดีๆนะครับ เกี่ยวกับการใช้โทรศัพท์มือถือการตั้งค่าโทรศัพท์มือถือที่เราสามารถทำเองได้แก้ไขเองได้นะครับ มาฝากเพื่อนๆอีกนะครับ ก็อย่าลืมเจอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้นายช่างจนก็สวัสดีครับ